สวัสดีค่ะ ชาวราศีพิจิก ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ Channel ดูดวง by Prinnie นะคะ อันนี้เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาสำหรับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะสำหรับท่านที่มีลัคนาอยู่ในราศีพิจิกนะคะ หรือว่าท่านที่มีเอ่อที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง นะคะ ตุลาคม ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน ถ้าท่านไม่ทราบลัคนานะคะ ก็เอ่อเข้าไปใน Facebook ได้นะคะเอ่อเพจนะคะ Facebook พิมพ์คำว่าดูดวง by Prinnie นะคะ ก็จะพบนะ แล้วก็ในนั้นเนี่ยจะมีเขาเรียกว่าเว็บไซต์ในการหาลัคนานะคะ ใช้หลักของ Western Astrology นะคะเป็นหลัก ทีนี้ชาวราศีพิจิกนะคะในปีนี้นะเริ่มต้นมีปีมานะคะก็มีดาวอาทิตย์นะคะเข้าไปกุมอยู่กับดาวพลูโตนะในเรือนที่สามของคุณนะเขาเรียกว่าในเรื่องของความคิดนะคะสติปัญญานะคะสร้างพลังอย่างเต็มที่นะคะเขาเรียกว่า mind power นะคะให้กับคุณอย่างเต็มที่ที่จะผลักดันคุณนะคะให้ก้าวไปข้างหน้านะคะในปีนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่นะคะอย่าได้ย่อท้อนะขอให้บุกบั่นฝ่าฟันนะคะแล้วความสำเร็จนะ กำลังรอคุณอยู่นะคะในปีนี้ ดาวเสาร์อยู่ในเรือนการเงินนะคะมาสองปีแล้วเต็มๆนะคะก็ยังอยู่อีกปีหนึ่งนะบางท่านอาจจะมีปัญหาติดขัดในเรื่องของการเงินนะคะ มาได้ยากเหลือเกินนะคะเงินนะหรือว่าจะมีปัญหานะคะในเรื่องของการเงินนะอีกปีเดียวนะคะก็จะหลุดแล้ว แต่ข่าวดีนะคะพฤศจิกายนขอโทษนะคะ ตุลาคมนี้นะมาแล้วนะคะดาวพฤหัสนะจะย้ายเข้าสู่ราศีตุลในวันที่สิบ นะขอโทษนะคะย้ายจากราศีตุลในวันที่สิบเข้าสู่ราศีพิจิกนะ สำหรับหลายๆท่านนะคะก็จะได้รับโอกาสที่ดีนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานนะคะ หรือว่าจะเป็นในเรื่องของโชคลาภ ในเรื่องของความรักโดยเฉพาะท่านที่มีดาวศุกร์นะคะอยู่ในราศีพิจิกนะคะมีดาวเนปจูนมีดาวพลูโตทำมุมตั้งเป้ารอไว้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อดาวพฤหัสย้ายเข้ามาเนี่ยจะทำให้คุณได้พบเนื้อคู่ คนที่คุณรอคอยมานานแสนนานนะคะ หรือว่าจะได้โชคลาภนะหรือว่าได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะมีโอกาสใหม่ๆนะคะ expansion นะการขยับขยายเป็นช่วงจะเป็นปีที่ดีมากๆสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะโดยเฉพาะตั้งแต่ตุลาคมเป็นต้นไปนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะต้นปีมานะคะก็มีดาวอาทิตย์นะไปกุมกับดาวพลูโตเพื่อเพื่อที่จะเขาเรียกว่า ชาร์จพลังนะนะคะในเรื่องของในเรื่องของความคิดในเรื่องของสติปัญญาในเรื่องของเขาเรียกว่า พลังเอ่อ mind power น่ะนะคะ ของคุณน่ะนะคะอย่างมากนะปีนี้เป็นปีที่ดีมากๆนะคะสำหรับชาวราศีพิจิก นะคะ ละค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ แปดคทา ห้าดาบ The Page of Cups สิบถ้วย The Death แปดคทาเออขอโทษนะคะแปดดาบ แปดเหรียญ สามดาบ The Queen of Pentacles สามถ้วยนะคะ อันนี้เป็นการพยากรณ์ดวงชะตานะคะสำหรับท่านที่มีลัคนานะคะ อยู่ในราศีพิจิกนะคะหรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนะถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะคะ อันนี้เป็นการพยากรณ์สำหรับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะเริ่มต้นไพ่ใบแรกคุณได้ไพ่สามถ้วยหมายถึงการเฉลิมฉลองความสำเร็จ นะผู้หญิงสามคนนี้เขาหมายถึงว่าเขาทำ ทำสวนทำธุรกิจนะคะแล้วก็ได้รับความสำเร็จนะก็เลยมาเฉลิมฉลองกันนะคะเขาเรียกว่าเป็นปีแห่งการเฉลิมฉลองนะความสำเร็จของคุณนะ ไพ่ตรงกลางเนี่ยคุณได้ The Death นะไพ่ The Death หมายถึงว่าเป็นจุดจบของสถานการณ์จุดจบของอะไรบางอย่างนะคะแล้วก็ บางสิ่งบางอย่างมาถึงจุดที่มันจะต้องจบนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโปรเจกต์การการงานนะคะหรือว่าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะอะไรที่มันไม่ดีเนี่ยปล่อยให้มันจบนะคะก่อนตุลาคมที่จะมีการเริ่มต้นใหม่ นะตอนนี้ดาวพฤหัสอยู่ในเรือนที่สิบสองนะคะหมายถึงว่าอาจจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องที่เขาเรียกว่าเอ่อ เป็นความลับนะเป็นเรื่องที่เขาเรียกว่าบอกใครไม่ได้หรือว่าเป็นความรักความสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่าไม่ลงตัวนะคะอะไรที่มันเหมือนกับว่างานเบื้องหลังอะไรที่มันเปิดเผยไม่ได้นะคะเป็นความรู้สึกลึกๆภายในจิตใจที่มันฝังแน่นอยู่ในจิตใจของคุณเป็นระยะเวลาอันยาวนานอะไรแบบนี้ นะคะเมื่อดาวพฤหัสอยู่ในราศีที่สิบสองของคุณเนี่ย จะเปิดโอกาสให้คุณได้ชำระล้างแผลเก่า ทำให้เปิดโอกาสให้คุณได้เคลียร์สิ่งที่เขาเรียกว่ามันค้างคาใจของคุณ มันมาถึงเวลาที่มันจะต้องจบ นะจบเถอะค่ะเพื่อจะได้เริ่มต้นใหม่อะไรที่มันไม่ดีเนี่ยนะคะ จัดการให้จบภายในก่อนตุลาคมนี้เมื่อดาวพฤหัสย้ายเข้าราศีพิจิกนะหมายถึงว่าเข้าราศีเกิดของคุณคุณไม่ทราบหรอกค่ะว่ามันยิ่งใหญ่ขนาดไหนนะคะเมื่อมีดาวพฤหัสเข้ามาอยู่ในราศีเกิดหรือลัคนานะคะเพราะว่าสิบสองปีนะคะถึงจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะเพราะฉะนั้นเนี่ย เป็นปีแห่งการชำระล้างล่ะค่ะนะคะอะไรที่มันไม่ดีเนี่ยปล่อยให้มันจบ นะคะถ้าเกิดคุณไม่จบนะคะจักรวาลก็จะจบให้คุณนะจะส่งเข้ามาเป็นในลักษณะของสถานการณ์จะส่งเข้ามาในลักษณะของคน นะคะเพื่อที่จะให้คุณ เขาเรียกว่าได้เคลียร์น่ะนะคะได้ชำระล้างสิ่งที่ไม่ดีให้มันตายไปกับปีนี้นะคะแล้วพอตุลาคมดาวพฤหัสเข้ามาเนี่ยนะคะหมายถึงว่าคุณจะได้เกิดใหม่คุณจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ใครที่หักหลังคุณมีความรู้สึกว่าจะโดนทอดทิ้งนะคะมีความรู้สึกว่าคนที่เขาทำไม่ดีกับคุณนะคะที่ผ่านมาเหมือนกับว่าคุณทำงานเยอะนะหรือว่าคุณมี partner หุ้นส่วนนะคะแล้วก็ถูกหักหลัง นะหมายถึงว่าถูกทอดทิ้งนะคะสามดาบปักอกมีความทุกข์มีความเครียดนะคะความเศร้าอุปสรรคที่รายล้อมคุณเนี่ยดาบนะคะหนึ่ง สอง สามใบนะคะที่รายล้อม The Death คุณเห็นไหมคะว่าถ้าคุณจะเห็นไพ่เนี่ย นะข้างบนก็เป็นดาบตรงนี้ก็เป็นดาบข้างล่างก็เป็นดาบ แต่ The Death เข้ามาปลดปล่อยคุณบอกว่าเอาล่ะนะคะมันอาจจะจบไม่สวยมันอาจจะจบด้วยความเศร้ามันอาจจะจบด้วยน้ำตาหรือมันอาจจะจบด้วยความทุกข์ นะคะแต่ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะถ้าเกิดว่าเอ่อเหมือนกับความตายก็คือการปลดปล่อยนะปลดปล่อยคุณให้เป็น อิสระปลดปล่อยคุณออกจากพันธนาการที่มันรายล้อมคุณนะคุณก็จะต้องเปิดภาพปิดตานะคะแล้วก็เดินก้าวออกมานะคะจากสถานการณ์ที่ไม่ดี นะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะการจบคือสิ่งที่ดีที่สุดเพราะคุณจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะสิ่งที่ดีๆรอคุณอยู่เมื่อปลายปลายปีนี้นะคะก็คือตุลาคมเป็นต้นไป นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าได้ย่อท้ออย่าได้ท้อแท้นะคะแล้วก็อย่าได้ไปแคร์กับสิ่งที่ผ่านมาแล้วนะคะถ้าเกิดว่าอะไรที่ไม่ดีนะก็ละทิ้งคุณจะได้เริ่มต้นใหม่อันนี้เป็นข่าวดีอันนี้เป็นการขยับขยายนะคะหมายถึงว่าเป็นการขยับขยายในเรื่องของการงานคุณจะได้รับข่าวดีถ้าเกี่ยวข้องกับการศึกษา นะ ถ้าเกิดว่าคุณเริ่มต้นที่จะศึกษาหาความรู้อะไรบางอย่างเนี่ยนะคะก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีหรือบางท่านนะคะก็อาจจะจบการศึกษานะแล้วก็จะได้ขยับขยายเรียนต่อเพิ่มเติมนะหรือว่าบางท่านเนี่ยนะคะเขาเรียกว่าทำธุรกิจอยู่ที่เดิมนะคะแล้วมันไม่ดีนะมันค้าขายไม่ได้กำไรนะคะหรือว่ามันอาจจะเป็นเกี่ยวข้องกับ location สถานที่หรือเปล่านะที่ทำให้รู้สึกว่าเอ่อ มันเหมือนกับว่ามันมันไม่ใช่สถานที่ของคุณอะ location มันอาจจะไม่เหมาะสมกับคุณอะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะถ้าเกิดว่าคุณอาจจะต้องยอมที่จะตัดที่จะลดนะหรือว่าทำธุรกิจการค้าแล้วมันขาดทุนอาจจะต้องยอมที่จะเขาเรียกว่าตัดเนื้อนะเพื่อไม่ให้มะเร็งมันลามไปทั่วตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเปลี่ยนใหม่ปรับเปลี่ยนสถานที่นะขยับขยายนะคะ ให้มันรู้สึกว่า มันมีทางออกนะอย่าให้มันพาตัวเองเข้าไปในในทางตันนะเพราะว่าถ้าเกิดมันตันเนี่ยมันก็จะต้องจบ นะมันจบความตายเข้ามาบอกว่าเอาละนะไม่วิธีการแก้ปัญหาไม่ใช่มีแค่วิธีเดียวมันมีมากกว่าหนึ่งเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ นะคะถ้าเกิดว่ามันไม่ขยับเขยื้อนไปไหนหรือว่ามันมีแต่ความทุกข์ทรมานนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะวิธีที่ดีที่สุดก็คือเริ่มต้นใหม่คุณจะได้รับความสำเร็จคุณจะได้รับความสุข สิบถ้วยเนี่ยเข้ามาแล้วนะคะรอคุณอยู่นะคะเพราะฉะนั้นไพ่ที่ดีๆก็มีเยอะแยะมากมายนะคะเพราะฉะนั้น ให้คุณได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆอันนี้หมายถึงการก่อร่างสร้างตัวไพ่แปดเหรียญขึ้นมานะคะหมายถึงว่าคุณอาจจะต้องทำงานนะคุณจะอาจจะต้องเขาเรียกว่าก่อร่างสร้างตัวของคุณขึ้นไป แล้วความสำเร็จกำลังจะรอคุณอยู่ <coughs> นะคะ The <coughs> The Queen of Pentacles ขอโทษนะคะ หมายถึงความมั่นคงในเรื่องของการเงิน ความมั่นคงในเรื่องของฐานะ ทุกสิ่งทุกอย่างปีนี้นะคะ หมายถึงว่ามันอาจจะไม่ได้มาด้วยความง่ายนะ มันอาจจะมาด้วยความยากนะ อาจจะเป็นเกี่ยวข้องกับในเรื่องของความคิด ในเรื่องของจิตใจโดยเฉพาะนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย <coughs> สำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ คิดว่าอิทธิพลจากภายนอกเนี่ย อุปสรรคจากคนอื่นเนี่ยนะก็จะมีเฉพาะแค่นะคะ เหมือนกับว่าคุณไม่ได้รับความร่วมมือนะคะ หรือว่าเขาอาจจะทอดทิ้งคุณนะคะ ปฏิเสธการช่วยเหลือคุณนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่น่าจะเป็นมาจากอิทธิพลในเรื่องของความคิด ในเรื่องของความรู้สึกนะคะ ที่มันเหมือนกับว่ามัน มัน มันฝังอยู่ตั้งแต่อดีต ตั้งแต่ปีที่แล้ว หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่คุณจะต้องเคลียร์ ที่คุณจะต้องจัดการนะ เพื่อจะเตรียมพร้อมพลังงานใหม่ๆที่จะเข้ามานะคะ เราก็ปิดประตูมันซะ ปิดประตูอดีตนะคะ แล้วก็เปิดประตูบานใหม่ เริ่มต้นใหม่ ความสำเร็จ ความสมหวัง การขยับขยาย ความมั่นคงนะ การให้ความช่วยเหลือเข้ามาหาคุณเยอะแยะมากมายนะคะ เพียงแต่ปิดประตูบานเก่าซะ ชัตดาวน์นะคะ แล้วก็เปิดประตูใหม่ คุณไม่มีวันที่จะได้เริ่มต้น chapter ใหม่ ถ้าคุณยังกลับไปอ่าน chapter เก่าๆเดิมๆนะคะ ไม่ยอมที่จะไปเปิด เปิดหนังสือพลิกหน้าไป ไป chapter ใหม่ เพราะฉะนั้นชีวิตมันก็จะต้องก้าวต่อไป อะไรที่จะต้องจบนะคะ จบภายในปีนี้นะคะ ดวงของคุณกำลังจะดีมากๆนะ คุณไม่ทราบหรอกค่ะว่ามันยิ่งใหญ่ขนาดไหนนะคะ แต่รอจนตุลาคมนะคะ คุณจะรู้นะคะว่าความยิ่งใหญ่ของดาวพฤหัสที่เข้ามากลุ่มลัคนาเนี่ย <coughs> น่าจะส่งผลที่ดีมากกับคุณขนาดไหน ห้าถ้วยนะคะ สำหรับบางท่านเนี่ยก็ยังมองความทุกข์ในอดีตนะคะ เขาก็บอกว่าให้ลืมซะนะคะ ลืมอดีต จบเถอะค่ะ The Death เข้ามาบอกว่าเอาละนะคะ ชาวราศีพิจิกนะคะ จบเถิด จบความทุกข์ในอดีต จบความเศร้าทุกอย่างนะคะ เป็นปีแห่งการปลดปล่อยคุณให้เป็นอิสระนะ จากพันธนาการที่ผูกพันคุณอยู่หนึ่งดาบนะคะ คุณมีความคิด คุณมีจินตนาการต่างๆนะ เป็นปีแห่งการเริ่มต้นใหม่จริงๆนะคะ อันนี้หมายถึงว่าไอเดีย ความคิดนะที่เข้ามาใน เขาเรียกว่าแวบเข้ามาในสมองของคุณนะ จะนำมาซึ่งความสำเร็จอันยิ่งใหญ่นะคะ คุณได้รับการคุ้มครอง The High Priestess นะคะ หมายถึงว่า เอาละ ดาวพฤหัสเข้ามานะคะ ตุลาคมนะ ไอเดียจะบรรเจิดนะ คุณจะมีเขาเรียกว่ามีทางออกของทุกๆปัญหานะคะ มีทางแก้ไขทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินหรือว่าความรักนะ ถ้าเกิดคุณติดขัดในเรื่องของการเงิน คุณรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วนะคะ ภาระที่มันรายล้อมคุณ ปัญหาการเงินนะ ที่มันแก้หาทางออกไม่ได้นะคะ คุณจะหาทางออกได้นะคะ ทีนี้ว่ามันก็อาจจะต้องเขาเรียกว่าคิดอะไรให้มันกว้างกว่าที่เป็นอยู่นะคะ อย่าคิดว่าทุกอย่างมีแค่ทางออกทางเดียวนะ อันนี้หมายถึงแปดคทาเนี่ยนะคะ หมายถึงว่าคุณจะต้องเขาเรียกว่าคิดให้กว้างออกไปนะคะ พยายามที่จะเขาเรียกว่า อย่าคิดอย่าคิดอย่าอย่าคิดแต่ปัญหานะคะคิดไปให้ไกลกว่าที่ที่คุณเจอนะทุกๆอย่างนะทุกอย่างมีเขาเรียกว่าคำตอบ นะคะแต่ว่าเป็นปีที่ดีคุณจะได้รับการเริ่มต้นใหม่ นะคะคุณจะประสบความสำเร็จนะโดยเฉพาะในเรื่องของความรักเนี่ยนะคะตั้งแต่ตุลาคมนะดาวพฤหัสจะเข้ามากุมลัคนาของคุณ นะท่านใดนะคะที่ยังไม่มีคู่คุณจะได้พบคนที่ดีเตรียมไว้เลยค่ะนะคะเขาเรียกว่าคุณจะได้พบคนมากมายมีคนเข้ามาในลักษณะที่ให้การช่วยเหลือคุณสนับสนุนคุณเป็นอย่างดี นะคะหรือว่าท่านที่มีดาวศุกร์นะคุณจะได้พบเนื้อคู่นะคู่แท้ในอดีตชาตินะจะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะในเรื่องของการเงินจะมีความมั่นคงขึ้นละค่ะนะคะแต่ว่าปีนี้เนี่ยนะอาจจะยังไม่ใช่ปีแห่งการที่เขาเรียกว่าสะสมเงินทองนะคะมากมายแต่เป็นปีที่คุณจะต้องก่อร่างสร้างตัวนะคะเขาเรียกว่าสร้างความมั่นคงสร้างฐานนะในเรื่องของความมั่นคงคุณมีเวลาสิบสามเดือนหลังจากตุลาคมนะคะที่จะมีโอกาสนะเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีพิจิกนะคะ เตรียมพร้อมคลีนบ้านของคุณนะเปิดรับพลังงานใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามาจบทุกสิ่งทุกอย่างที่ไม่ดีนะคะแล้วคุณจะประสบความสำเร็จอย่างมากขอให้ชาวราศีพิจิกมีความสุขมากๆนะคะสำหรับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ